ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ในรายการ การหนีภัยพิบัติ เกมมิ่ง เจอว่าไงว่า เป็นแบบที่สอง ที่ผมเล่นมา คือแบบแรกมันเป็นแบบไทคูน และแบบที่สองก็คือแบบนี้ ครับจึงทำให้แบบ อย่างผมรู้จัก Roblox แล้วก็เล่นเก่งขึ้น ก็เพราะแบบนี้ผมชอบมากสมัยนั้นอะ คือแบบที่สองเลยอะ คือเอาง่ายๆได้ตั้งแต่อนุบาลแล้วอะ ก็ เวลาแบบ ผมเห็นตัวอักษรคือผมก็ให้ย่าอ่านนะ แล้วตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่ไวรัส ใช่เคยจะลองเล่น ดู เห็นน้องบอกว่าอัปเดตอะ แล้วก็ผมไปดูคลิป อีกทีอะ เมฆแบบนี้ ชัดเจนเลย แล้วมันคืออะไร ผมจะเล่น5 ตานะท่านผู้ชม5 ตา เอา6ดีกว่า6 ตาผมจะเล่น6 ตา แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้พายุหิมะดีกว่า พายุหิมะใช่ไหม ใช่แน่นอน ถ้าเป็นพายุหิมะเราควรที่จะอยู่ที่อุ่นๆแบบ แต่ไม่มา นี่ไงพายุหิมะของจริง ดาวเด็บ เราควรที่จะเบียดเอาไว้ มา เบียดกัน พายุหิมะหนาวเหน็บ ตอนนี้พวกเราได้รอดได้ รอดได้อีกแล้ว หนาวเหน็บเหลือเกิน โอ้หนาวหนาว โอ้ ดูเบียดผมอย่างมันเลย โอ้โหยังชอบเลย ผมแบบอยู่ในนี้ โอ้โห ดู พายุหิมะสร้างความเสียหายได้เยอะมาก เช็ด ดู โอ้หนาว โอ้ รอดอย่างหวุดหวิดด้วยโอ้โห ใครขอแอดแล้วแหละ โอเคผมจะดูว่ามีเมฆหรือเปล่า สงสัย ไม่ น่าจะเป็นภัยพิบัติ ไฟไหม้มั้ง เดา ผมควรที่จะห่างเอาไว้ ไม่ใช่ว่าแผ่นดินไหวนะ สึนามิโอ้โห สึนามิมาทางไหน ไหนสึนามิ เห็นเมื่อก่อนที่คิวชอบว่าสึนามิ ก็เลยหาดู โอ้ ไม่ทันแล้ว ขอไปให้ทัน ทีหลัง สึนามิอยู่ที่สูง บันไดเราปิว เอ้ย ครั้งแรกครั้งที่สามแล้วพี่ ครั้งที่สองที่ว่าที่ผมรอดจากสึนามิอ่ะ คือตั้งแต่ที่เล่นมาผมไม่เคยรอดเลยนะ เดี๋ยวเราคุ้นๆนะ สึนามิหนวดขาว หนวดขาวเรียกสันสกันว่า หนวดขาวดีกว่า คนละเรื่องละวันพีชล้วนๆ ดูจากที่สวยงามกลายเป็นเละเทะ อย่างเห็นได้ชัด ว้าวต่อไปเป็นด่าน Our Kids กูคิดว่านะ ถ้ามีเมฆอะ ฝนกดหรือเปล่า เอ้ยทำไมต้องพูดเบาด้วย ตอนนี้เราต้องรอมาสักพักแล้ว นี่ก็ตายที่สามแล้ว เราต้องรอดูอ่ะ คืออะไร อ๋อฝนกดนี่หว่า เห็นน้ำฝน ต่อหน้าเลย ผมควรที่จะอยู่ที่ต่ำนะ เพราะว่าฝนกดอ่ะมันสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างได้ ดูที่สมมติว่ามันโดนมันจะพังทลาย เอ๊ะฝนกด ลองเสี่ยงน่าลอง เฮ้ย โอ๊ย โอ้ นี่ ไม่ตาฝนกด บ้านะ ตรงนี้ก็เป็นหรอ โอ้ เขียวอะไร ลานเบอร์แล้วเนี่ย โอ้ เฮลเนาะโอ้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  เราจะวิ่งขึ้นบน ดูตรงนั้นสิ โอ้ สภาพคุณชัยแล้วคุณชัย ไม่น่ารอด มั้ง โอเค โอ้โห นี่คือโรงเรียนผมขออภิบัติใหม่เถอะ ไม่เอาอภิบัติเก่าแล้ว เอ้ย โจรบุกบ้าน บุกบ้านไม่ได้ ไม่ใช่ว่าฟ้าผ่านะ ไม่มีเมฆ มันคืออะไร ใช่ไหมหนูแฮมสเตอร์ใช่ คืออะไร อุกกาบาต อุกกาบาต ไม่ได้อุกกาบาต วิ่ง วิ่ง อุกกาบาตทำลายล้าง มันถูกชนโลกแล้ว วิ่ง มันลงเร็วมากอะ สงสัยอุกกาบาตคงไม่ลงที่บ้านลงเรานะ โอ้โห โอ้โห เละ คุณจะต้องรอสักพักอะ นานมาก โอ้โห ตายต่อหน้าเลย เมื่อกี้เห็นหลอดเลือด เนี่ย คนเหล่ท่อ คนเหล่ท่อครับคือบ้านสุดแฮปบ้าน happy house happy ผมเนี่ยแหละ มันไม่ได้ happy สำหรับผม อยากได้หน้าแสสักอันหนึ่งก็คงดี มาวิชาเล่นสไลเดอร์ของเด็ก มามามา มาดักกันใครดัก มามามาเพื่อนเบคอน เราว่าดักเอ้ยเราดัก นี่แหละกระทืบกระทืบเป็นว่าเล่น แล้วเมื่อไหร่ทีนี้โอ้โห ชัดเจน ภูเขาไฟระเบิด <coughs> ตาที่ห้าแล้วเจอภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดแล้วควรอยู่ที่ ในที่โล่งอะ ควรในที่สุดละ แต่มันมีคนที่ดันคิดทำแปลกๆแล้วผมก็เคยทำแล้วด้วย มันจะทำแบบนี้ ว่ามันไม่น่าถึงอะ เฮ้ยน้ำลงก่อน เราควรที่จะชู้ภูเขาไฟก่อน หมดวาละ โอ้ยเจ็บ เฮ้ยมีคนตายด้วย อ้า ตานี้พวกเราไม่รอด ที่รู้ว่า ห้ามไปที่ที่อันตรายให้กันจะตายแบบผม ใช่ไหมดูแรปเตอร์ใช่ แล้วตอนนี้มันกำลังเละเทะครึ่งบ้านอยู่ว้าว เละมากนี่คือชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ มานั่งชิงช้าสวรรค์กัน เอ๊ะ จูคน คือมันมีขั้นเหนื่อยที่ผมอะ ที่ น้องข้างบ้านชื่ออีคิวผมได้นำไปแล้วด้วยว่า อีคิวอะได้เป็นฆาตกรใช่ไหม ในบิลลี่โวนะ ก็ ผมแบบเป็นคนผมเรียกว่าจูมาสเตอร์แล้วคิวอะ เราไม่ใช่ monster นี่เลยผิดหรือเปล่าเนี่ยอีคิว แล้ว อีคิวอะต้องจูคนหล่อเท่โอ้โหซุนามิพูดไม่ขัดขาดคำ ลอง อ้าว เจ้า ก่อนนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยตอนนี้ I am ขอตัวลาไปก่อน